กินข้าวกล้องลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดและหัวใจ ข้าวกล้องมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่าข้าวขาวหรือข้าวเจ้า เพราะยังมีเยื่อหุ้มเมล็ดอยู่ เยื่อหุ้มเมล็ดนี่แหละครับ ที่มีสารอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการอยู่มาก ช่วยป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ โรคเหน็บชา ลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ครับ ข้าวกล้องมีใยอาหารสูง มีสารไฟเตตที่ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี มีประสิทธิภาพ ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดติ่งเนื้อในลำไส้ รวมถึงช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักด้วยครับ ข้าวกล้องถูกย่อยและดูดซึมเป็นน้ำตาลได้ช้ากว่าข้าวขาว จึงช่วยให้ร่างกายควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี ลดการหลั่งฮอร์โมนอินซูลิน และลดความเสี่ยงของการเป็นโรคเบาหวานชนิดที่สอง นอกจากนี้เมื่อร่างกายได้รับน้ำตาลอย่างค่อยเป็นค่อยไป ก็มีโอกาสใช้พลังงานก่อนที่จะถูกเก็บเป็นไขมัน ส่งผลให้ลดความเสี่ยงของภาวะน้ำหนักเกิน และโรคอ้วนได้ด้วยครับ มีงานวิจัยที่เผยว่าในข้าวกล้องมีสารอาหารที่ช่วยต่อต้านโปรตีน ชนิดที่ก่อให้เกิดหลอดเลือดแข็งตัว ซึ่งจะส่งผลต่อความดันโลหิตสูง และการทำงานของหัวใจ การทานข้าวกล้องจึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือดด้วยครับ ข้าวกล้องอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลากหลายชนิดที่ดีต่อร่างกายแบบสุดๆ วิตามิน บี หนึ่ง ช่วยป้องกันโรคเหน็บชาและลดโอกาสการเป็นตะคริว วิตามิน บี สอง ป้องกันอาการโรคปากนกกระจอก แถมยังมีธาตุเหล็กที่ช่วยป้องกันภาวะโลหิตจางได้อีกด้วยครับ แค่ลองกินข้าวกล้องก็ได้ประโยชน์ดีๆเพียบเลยนะครับ แม้ข้าวกล้องจะเต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ และช่วยป้องกันโรคได้หลายอย่าง แต่ก็ควรทานในปริมาณที่เหมาะสม เพราะข้าวกล้องยังเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตหลัก ที่ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเพื่อใช้เป็นพลังงานครับ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุควรระวังเรื่องโฟเลตที่อยู่ในข้าวกล้อง หากได้รับมากเกินไปอาจไม่เหมาะ แนะนำให้เปลี่ยนมาเลือกทานข้าวซ้อมมือแทนครับ ซึ่งให้สารอาหารใกล้เคียงกัน แต่มีปริมาณโฟเลตที่เหมาะสมกับร่างกายมากกว่าครับ